เราเองคิดว่าเขา่เป็นภูมิแพ้เพราะว่าเขาไม่ได้กินนมแม่คนที่สองเราก็เลยไม่อยากให้เขาแบบเป็นภูมิแพ้คืออยากให้เขาแข็งแรงด้วยนมแม่ค่ะชื่อแก้มยุยค่ะเป็นคุณแม่ลูกสองแบบแบบฟูลไทม์ค่ะ ก็น้องคนแรกเราไม่ได้ประสบความสําเร็จในการเลี้ยงแบบนมแม่ค่ะเพราะว่าเรากลับไปทํางานเพราะว่าคนแรกอ่ะเราเองคิดว่าเขา่าเป็นภูมิแพ้เพราะว่าเขาไม่ได้กินนมแม่คือเราก็แอบโทษตัวเองนิดนึงพอน้องคนที่2เนี่ยเราก็ผ่าคลอดเหมือนกับคนแรกอะคะ่ะก็เลยไม่อยากให้เขาแบบเป็นภูมิแพ้คืออยากให้เขาแข็งแรงด้วยนมแม่ค่ะก็เลยตั้งใจก่อนหน้าน,นี้ก็เคยใช้ของแบรนด์อื่นนะคะมันไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการ น้ำนมมันมาไม่ได้เยอะเลยปัม๊มรอบหนึ่งนะคะ่ออนสองออนไม่เคยเกินนี้เลยค่ะแล้วก็เลยแบบเห็นเจสซี่มาผ่านสีดค่ะก็ลองดูก็ได้พอลองดูแล้วมันก็โอเคขึ้นมากๆค่ะ บวกกับคําแนะนําที่อยู่ในกลุ่มด้วยค่ะที่แม่ๆเขาแบ่งปันประสบการณ์ถึงเวลาปั๊มนมก็จะมีการเตือนว่าเอาถึงรอบปั๊มนมแล้วมาปั๊มนมกันเถอะอะไรเงรี้ยบางทีเราระหว่างปั๊มนมเราได้อ่านแล้วก็ได้อะไรมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มพูนความรู้ของเราไปด้วยค่ะตอนนี้น้องอาทานนมแม่ล้วนได้หมดเลยค่ะชุกม,มื้อเป็นนมแม่ไม่ต้องเสริมนมเลยค่ะัพอดีมากๆแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะ